ดีจ้าพี่น้องป้องไปทักทาย เอฟ ซี สุขุสุขคนคือเก่าหั่นน่ะ มื้อนี้เลาะสิเที่ยงแล้วเด้ยายบลจะมากินข้าวเด้ผ่าน หลังจากที่ว่ากินกาแฟแล้วเรียบร้อย ประคบประหงมเจ้าของเรียบร้อยนะคะ ทุกคน ประคบประหงมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยุบลงอ่ะเออหน้าแปลกบ่ หน้าแปลกไหมทุกคนไหนบนยุบลงเลย ยุบลงเลยนะคะ เนี่ย ไม่ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเอ่อ เนี่ยก่อช้ำเลือดช้ำหนองนะแม่อืมแต่อันเนี้ยเป็นแดงๆในแดงเพราะว่ายายบลเอาไข่เอาเอาความห่อนมันใส่มันก็เลยเป็นแดงๆไม่ได้แต่งหน้านะยายบลเติมสีปากนิดเดียวแค่นั้นเองนะคะมากินข้าวน้ำกันทุกคน ข้าวกับอะไรวันนี้ยายบล ผัด ผัดฉู่ฉี่ปลาดุกนะคะปลาดุกทอดเมื่อวานนี่แหละทุกคน ปลาดุกทอดเมื่อวานนี่แหละมันบ่มีผู้กินซอย อันนี้ก็เป็นลอดช่องแตงไทยลอดช่องอ่าข้าว ลอดช่องไทยเออลอดช่องข้าวไทยเนาะเนี่ยเขียวๆในทุกคนเนี่ยมากินน้ำกัน กินเผ็ดๆแล้วก็จะกินอันอันนี้แหละอืม แล้วก็จะไปกินยา แล้วก็จะไปพักผ่อน อืม ทุกคนประมาณนั้นอีหยังมากมายกับชีวิตดอก เนาะมาเด้อกินน้ำกันเด้อบัดนี้ เดี๋ยวกินข้าวก่อนยังสิกินนั่น ของหวานตบท้ายเนาะ นี่เห็นบ่ โอ้ยลมพัดอันโทรศัพท์อยู่บนตกซะเนาะ ลมแห้งๆออกมานั่งข้างนอกมันเย็นดีอยู่ในบ้านยุงหลายหลายทุกคน อยู่ในบ้านก็ต้องเปิดพัดลมแหม คันบ่เปิดพัดลมก็อยู่บ่ได้เด้เทิงยุงเทิงอัน มดน้ำตาลแม่เขาเอิ้นหยังก็มดอัน บ่แม่นมดโลเลมดคิ้วๆน่ะแหม่ ตัวน้อยๆน่ะแหม่ ไตแล้วโอ้หนหวยชีพหาย มานี่เห็นบ่นี่บนพัด ฉู่ฉี่กะเพราอันปลาดุก ปลาดุกทอด จำน้ำมันน้อยๆบ่เผ็ดดอกทุกคนเฮ็ดบ่เผ็ดปานใดดอกแต่ว่าใส่บักพริกอยู่ อืม เพราะเป็นยา หวานที่บนกินหมักม่วง กินหมักม่วงเพราะมีน้ำลาย บุ๋มไอ้บุ๋มมามันไปกินข้าวให้กูเนี่ย บักกี้เนี่ยมันมากวนเนี่ย
ไปพักก่อนเร็วพักเร็วเร็วข้าวให้แมว
เรื่องไอ้จี้มันเข้าไปกินข้าวน่ะมันมากวนแม่เนี่ย
มันกวนยาย
นั่งเฝ้านั่งอ้อนอยู่เนี่ย
ไปแบบเมียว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 แบบเนี้ยไป
ไปไปจี้ไปกินข้าวข้างในบ้านไปเร็ว ไปไปไปกินข้าวในบ้านไปเร็วเร็วเร็ว มันไม่กวนถ้ามันอิ่มอ่ะมันไม่อิ่มมันก็กวนอ่ะมันไม่ยังไม่ได้กินอ่ะลูก โอ้มันไป ไปไป อุ้มเอาลูกเอออุ้มเอาไป น่าจนจนโทรศัพท์ยาย ไปอุ้มไป แต่ก้อนออกไปอุ้มไม่ไหวแล้ว ตัวใหญ่มันอ้วน มันหนัก อันนี้มันเท่าแล้วมันผอม หนักเบาเบามันกินแล้วมันก็หัก เมื่อวานก็ซื้อ อาหารแมวอาหารนั่นซ่อมมาให้อีกโลนึง เอาทีละโลละโล เออผู้ใดสิกินน้ำเดียวก็โอ้ยลมพัด ลมพัดโทรศัพท์ยงเงี้ยยงเงี้ยอยู่ ปักอเล็กซานดาอเล็กซานดา เยอรมัน ติงตองติงตองมา โอ้ยพัดลมเนาะ ลมเนาะลมพัดอันนี้ ตกลงนี่แตกว่าไหวเด้ทุกคนนี่บนตั้งมาถึงโต๊ะ ขาตั้งโทรศัพท์นี่บนตั้งมาถึงโต๊ะ ลมแห้งแห้ง นี่วันเสาร์ ที่วันเสาร์พญายุเคแล้วตื่นสวยอยู่ดอก บายบายผลละเรื่องที่ทักมา คืนคุยกันจนดึก งอขับรถ งอขับรถกลับบ้าน ขับรถจากบ้านเหตุงานกลับบ้านเกือบสองชั่วโมง เสาร์อาทิตย์วันนี้กลับไปนอนบ้าน วันศุกร์หน้าเพิ่นสิได้บ้านหลังเพิ่นสิได้บ้านใหม่เพิ่นซื้อบ้านหลังใหม่เพิ่นสิได้กุญแจ ได้แล้วเพิ่นสิไป เพิ่นเข้าไปอยู่เพิ่นสิ ไปบุกตุงบุกตั๋วเพิ่นว่า ขนมเส้น น้ำยาเขาก็เฮ็ดพอกินอยู่เด้ตอนนี้ แต่เพิ่นก็อดเอาสักวันล่ะ ส้มตำขนมจีนนี่ขึ้นบัวชั่วเธอเลอเลยเด้ งด อะไรกินบ่ได้เฮาก็บ่ทันกินก่อนล่ะทุกคน อดเอา มิถุนากรกฎาเดือนหน้าก็วันเกิดที่บนละ วันที่เจ็ด วันคล้ายวันเกิด เขาก็แสบคนเอ้ยปากมันเปล่า ลิ้นมันแบบ ลมแห้ง ลมพัดกล้องตก ตกลมหัดแตกตัวเรือน เย็นลมเย็นลมเหมือนพายุจะเข้าอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ อันตรายเลยทุกคน ถ้าบนเอาจุดตั้งไว้ทั้งเครื่องเหรอ นี่แหละ อันตราย ตกลงแล้วเรียบร้อยแล้วมันไม่มีเงินซื้อเด้อ เออโทรศัพท์เนาะ มันห่างมันคือแนวอื่นห่างเลย ความรู้สึกอ่ะ คือยังปากเขาน่ะมันบานพื้อขึ้นอยู่น่ะพี่น้อง โอ้ย ตั้งแต่ ตั้งแต่ฉีดยาชาตั้งแต่ เอาอันนั้นล้างหน้ามาเนาะน้ำยาฆ่าเชื้อล้างหน้ามันต้อง มันต้องซ่าไปเบิดเลยมันปากมันเป็นบานๆก็ยัง ยังปากเขาปิ้นขึ้นเนี่ย แล้วช่าง ช่องไทย อืม เมื่ออยู่บนสัน สันเพราะคนติดยา สันคือยังคนติดยา สันเพราะหยังก็บ่รู้ สันดีสิ
ต้องกลัวอะไรชี้ เลย
พอยังยกที่เล่าเสาร์อาทิตย์แล้วจะกลับไปนอนบ้าน ทำความสะอาดบ้าน หน้าซัมเมอร์เนาะ หน้าสปริงต้นไม้ต้นไร สวนหลังบ้านฮกลูกก็ ลูกก็บ่ได้เฮ็ดให้เขาก็ไปเฮ็ดงานแล้วเขาก็บ่ใครสนใจนะ ถ้าเราได้หยุดหลายมื้อสิเราก็ไปเฮ็ดอาทิตย์ก่อนอาทิตย์ว่างหัน ทำความสะอาดนอกบ้านในบ้านอยู่ อาทิตย์หนึ่ง คักอยู่นอกกันไหน บัดนี้สิไปซื้อหลังใหม่สิให้ลูกดูแลจังไดแล้วบ่รู้แล้วบัดนี้ ไปอยู่บ้านใหม่ เสาร์อาทิตย์ก็นอนตื่นสวยแน่ เพื่อนถามมา สิถอดฟิกออกได้เมื่อใด ฟิกนี่เขาถอดเองได้นะคะฟิกอาทิตย์หนึ่ง นับไปจากมือเขาติดให้แต่วันที่สิบเอ็ดเมื่อเขามานัดมือสิบสอง สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดวันที่สิบแปดถอดฟิกได้ แกะฟิกออกได้แล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดไปตัดไหม วันที่ยี่สิบเจ็ดก็ไปตัดไหมทุกคน บ่ได้ยาก ที่เขาถอดเองก็ได้เพราะว่าเขาแค่แปะไว้เขาก็ ใส่ น้ำเกลือ น้ำเกลือใส่อ่าคัตปัดเนาะ เอาเช็ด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 ให้มันชุ่มๆแล้วก็ค่อยแคะแคะแคะออกเงอะเงอะเงอะออกพร้อมๆกัน ก็แล้ว แล้วก็ทำความสะอาดแผลธรรมดา แล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดก็ไป ไปไปหาเขาอยู่พุ่นแหละอยู่คลินิก ไปตัดไหมแล้วก็แล้ว อืม มึงพ่อใหญ่อเล็กเซนดาก่อนนะ ส่งขอความมีอย่างมาปองแปงปองแปงอเล็กเซนดา ประเทศเยอรมัน กับนี่เด้อทุกคนสวัสดีค่ะ